มองคุณแม่ วันนี้แม่เจี๊ยบกับน้าจูน เปิดคอนเสิร์ตให้มีนาค่ะ <laughs> ขณะนี้คุณแม่กำลังเต้นอยู่ด้านหลังกล้องนะคะ
เนี่ย
<laughs> มีนามองแม่แล้วลูก <laughs> แม่ทำอะไร
อ้าวหนูจะเอนแล้วค่ะหนูจะไปแล้วค่ะ
เนื่องด้วยมีนาไม่ยอมนอนนะคะ คุณแม่กับคุณน้าก็เลยต้องจัดการ entertain ให้นางนะคะ นางนอนแป๊บเดียวนางก็ตื่นขึ้นมา ร้องกินนมแล้วก็ไม่ยอมนอนต่อ อืม อืม อยากจะลุกขึ้นเต้นกับแม่เหรอลูก อืม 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 ชมหน้าดีชมหน้าดี <laughs> ทำหน้างงๆ แม่ฉันเป็นอะไร
โอ้ยโชว์พุง
อืม
มีนานั่งได้แล้วนะ
อืม
เออเหอะ
อื ม <laughs> ทำหน้าอย่างนี้ลูก ทำหน้าตลกเมื่อกี้ ทำหน้าตลกเมื่อกี้ มองแม่มองแม่ แม่ทำอะไรอ่ะ อ่า <laughs> อยากเต้นกับแม่ไหม อ่าเริ่มแล้ว เริ่มอาการแล้ว เริ่มทำมือเหมือนกันละ <laughs> คุณแม่กำลังขยุมเตียงอยู่นะคะ อ่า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 
อุ้ย
อ่า โอ้
ว้ายโอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ย เจ๊ เอ้ ย โอ้ยน่าสงสารมีนาไม่ร้องลูกเก่งจังเลย เจ็บไหมเอ่ย เจ็บไหมเอ่ย อ่ะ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 
อ่ะอ่ะอ่ะขึ้นเองขึ้นเอง
เจ๊เจ๊จับดิ
ไม่ เอาแขนออกลูกเอาแขนออก
<laughs> เอ้ ย โอ้เก่งจังเลยไม่ร้อง ปกติมีนาจะร้องนะคะ เวลาคว่ำหน้ามีนาจะชอบร้องนะคะ ไม่มีนา ลูก มีนา มีนาไม่เคยมาคว่ำมุมนี้เลยใช่ไหมลูก ส่วนใหญ่จะคว่ำที่อื่น ส่วนใหญ่จะเข้า ส่วนใหญ่จะคว่ำมุมอื่นของเตียง <laughs> ยังงงๆเมื่อกี้ฉันโดนอะไร เอ้ย เอ้ย โอ้ย ดูแก้วไวน์ของน้าสักก่อน แก้วไวน์ของน้า กินด้วยกันไหมคะ กินด้วยกันไหมคะ อืม <laughs> คุณแม่เปรี้ยวมาก อ้ายเอ้ย ได้แล้ว
ว้ายเก่งจังเลยโอ้
เย้ มีนาความหน้าได้ มีนาหงายได้แล้ว
จะครบอีกสี่เดือนวันที่สองกุมภา
เฮ้ยเก่งจังเลย
โอ้ย
นุ้ยเพิ่งเคยเห็นมีนาทำได้นะคะ
เห็นไหมลูก
เฮ้ย มีนาความหน้า
หนูไม่ต้องร้องหนูก็ทำได้
มีนาความหน้ามีนาไม่ใช่ความหน้า
อันนี้มัวแต่ร้องมัวแต่ร้อง
มีนาหงายได้แล้ว มีนาหงายได้ครั้งแรก น้าถ่ายคลิปไว้ได้แล้ว น้าถ่ายคลิปไว้ได้ด้วย เย้ หลังจากที่มีนาพยายามคว่ำ หงาย คว่ำเขาได้นานแล้วนะคะ หงายตัวนานมากแต่นางก็ไม่ได้ ถ้านางทำไม่ได้นางจะโวยวายนะคะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก <laughs> ที่นางทำได้ เย้ เก่งจังมีนา
เปิดเพลงเร้าใจ ทำได้อย่างนี้
<laughs> เฮ้ย เห็นไหมนะบอกแล้ว
วาโกโกวาโกวาโก
ไม่เห็นจะเป็นต้องร้องเลยลูก มีนาไม่ร้องก็ทำได้เห็นไหม
โอ้ยมานี่มาให้รางวัลนี่ลูก มาดูสิ
อืม เย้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  มองแก้ว เย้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  เก่งจังเลย
โอเค นั่งแล้วด้วยนะ นั่งนี่ลูก นั่งลูกนั่ง ว้าว โอ้ดูดูดู นั่งรอแม่
นะคะ เอ้ย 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 ลุก เริ่มละ เริ่มละ เริ่มนั่งงงๆละ ไม่ยอมนอนเลยจับให้นั่งเลย <laughs> อุ้ยอุ้ย เห็นเพมเพิร์สด้วย <laughs> มองแม่ มองแม่ <laughs> ไงเองได้แล้ว เย
ปิดไว้ลูก
้
ใครเครียดบ้างนะลูกนะ
<laughs> เย้หกนาทีแล้ว ปิดก่อนนะ บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยแล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
้ว เย้